ป้อน
มาเด้อกินข้าวกับบ่าวหนึ่งครับ
อืม
ครับยายคุณ
สู้ๆครับสู้ๆครับ อยู่ครบครับ
ยายหมูครับ
อืม
บ้านบ่าวหนึ่งอยู่ครบครับ
แซ่บสิ
อืมอันอันนี้เด็
อืมมาจับใคร
แกงนี้จังกิน
คุยคำ
กระถินเล็กนะลูก
เลย
กระถินกับกระถินบ้านนี่พี่น้องเนี่ย
อืม
อืม
อืมอืม
มึง
แบบแซ่บ
อืม
มามา
อืม
อืม
ของคุณแม่
อืม
กินคำยังไง
แม่
สวัสดีครับ
ป้อนเขา
มาเด้อกินข้าวกับบ่าวหนึ่งครับ ซกเล็กครับลาบสุก
มาไหน ของใส่มา
ต้มแซ่บ
ลูกลูกลูกอย่าไปจับมันเด้อ
กุนเชียงหมูแดดเดียวครับ
พี่ลูกเอา
แล้วก็ข้าวขาหมูเนาะครับ
มาหนองปลาข้าวจัน
นี่ผักแกบครับ หลากหลาย
อะไรลูก
ป้อนใส่ปากมัน
เลี้ยงอะไร
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวครับมื้อนี้
น่ะนะ
สมาชิกครับสมาชิก ครับยายคุณ
สู้ๆครับ สู้ๆครับ อยู่ครบครับ
ยายหมูครับ
อืม
บ้านบ่าวหนึ่งอยู่ครบครับ
แซ่บ
อ้ามคำหนึ่งเร็ว
วันนี้ขากล่องตั้งกล่องไปทายบ้านหมู ไปหาปลาลืมเอามา <laughs> เอาเอาจังสีไปก่อนครับทาย
เขาเขาไม่ได้ให้น้ำส้มมา
ครับ สมาชิก
อืมอันอันนี้เด็พ่อใหญ่
สวัสดีกับลุง โอ้
อืม หมู่กันบอก
เกิดเกิดหินบาง
ครับ ลุยลุยครับลุย
ฮัลโหลน้อง กับยางกินข้าวอยู่
แบบแซ่บแห้ง
ไม่ไม่เนี่ยซื้อกับข้าวมาแล้ว
หนึ่งคำขอเบ้าหนึ่งครับ
บ่ต้องซื้อมากินเลย
อืมไม่ไม่กินแล้วมั้งกินด้วยกันซื้อลาบมา อืมโอเคโอเค ไม่กิน
แรงแรง
ไม่กินไม่กินก็จับ
อืม
อืมกูกินหรอกกูจับ
บ่
แกงนี่
อุ้ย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 แล้วไม้มาแทง
บ่อยู่ท้อง
แม่น
ตูดเขาหึ
อืม
กินแล้วมันอยู่ท้องเมื่อวาน
อืม
พริกแก้ม
คือแกงแล้ว
ยังไงครับ
อืม
แกงนี่จังกินอัน
เอาหัวเสือใส่น้ำเด้อเนี่ยแซ่บ อืมเอาหัวเสือแบบแซ่บนี่ อืม หัวเสือเป็นยา อืม
ผักหัวเสือครับจับหลาย
ค่ะไรเลือดไรลม
ไหลเลือดไหลลมเพิ่นว่าคุณแม่
แม่น ผู้ใดไอแก้ไอได้น้ำพร้อมพักหัวเสือ อืม
ดูดิแม่กินแบบเนี้ย ดึงอันนี้ยังไม่แก่เลยเห็นบอก
อืม
มานี้
แม่ แม่บ่าวหนึ่ง
คุณแม่ครับ คุณแม่เบ้าหนึ่งอะไรคุณนาครับ
คุณแม่บ่าวหนึ่งสู้ๆค่ะ
มันเลิกกินข้าวน้ำกัน
ครับ เดี๋ยวสดต้มยาบาทก่อนครับ ต้ม อืม
ไข่มันพิงอยู่กัน
ดังเว้ยล่ะ
ผักกระถินกับกระถินบ้านเด้อนี่เด้อ
บ่าวหนึ่งก็ขออนุญาตเนาะ ขอลุยเต็มมือเต็มไม้เต็มมือก่อนครับ
ไม่มีข้าวตั้ง
ผักกระถินนี่อือหือ
แก่นะ
อืมโอเค
อร่อย อืม
สอนถึงลมออก
แซ่บแซ่บ
ไม่เหมือนที่มันขายตลาดนะมันเป็นแบบ ไม่ใช่กระถินบานใช่ไหมที่เขารูดเม็ดแล้วอะ
มันเม็ดกระถินใหญ่
อันนี้มันมันกระถินเล็กนะลูกเนี่ย
ก็ถึงพันเด็ก
อืม
กระถินกับกระถินบ้านนี่พี่น้องเนี่ย
อืม
อืม
อืมอืม
มึง
แบบแซ่บ
อืม
มากระถินหน่อยสิ
กัดแบบพริกอ๋อใส่น้ำก่อนแซ่บดูโดดูโด
คือตัวครับ
อืม
อยากไป
แซ่บหลายแห้ง กินแบบบางๆเด้อพี่น้องเด้อใส่มือใส่มือ
เดี๋ยวบอกว่าบุฟเฟ่มารถไม่ติดวันนี้
อืม
อยู่ดีๆก็ไม่ติดอีกแล้วไอ้กะ ชมพูนะบอก
อืม
โอ้
เมื่อเช้าไปเอาชมพูไป
ลาบทุกครับลาบทุก
เป็นอย่างเนาะ
อืมอยากไป
หน่อยนึงบอกว่าใส่ส้มได้เดี๋ยว
อืม
ฮะ
สุดยอด กัดกระเทียมหน่อยใส่น้ำเนี่ย
อืม
มันจะคือผมเนาะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมาเปลี่ยน
อืม อืม
กระเทียมกรีบหน่อยนะครับ
อืม แบบจีบหน่อยนี่แซ่บหอม
อืม
แกไม่ค่อยเช็คเนี่ย
อยากไปไม่ออก
รถมันเก่ายิ่งต้องดูแลมัน
อืม
อืมมามา
อืม
อืม
ของคุณแม่ได้เรื่องครับ
หมอไปใส่นะ
ขึ้นจมูกแห้ง
อืม
อืม
ขนาดเขาก่อเหตุได้นี่
ไม่ได้ใช้ไม่ได้กี่วัน
อืม
ใช้อยู่สามวันมั้ยสองสามวัน
ๆอืมเพิ่งไปทำเลย ที่งอกแง่ไว้ค่ะ
ขายเมื่อวันศุกร์ เสาร์
จาก
อาทิตย์ขายสามวัน
อืม โอ้ยให้นี่ข้าวเหนียวบ้านเฮา
กลับมา อาหาร
อ่อน
อาหารพื้นบ้านนะครับ
อืมอาหารบ้านๆเด้อ
อืม
อืม อาหารอีสาน
อืมกิน
ลาบต้ม
กินจักแซ่บบ่แซ่บกินมาได้กะอือหืออือหือ
อืม
แนวมา
<laughs> ของแซ่บเลย
อืม
กินของแซ่บอือหือ
อาหารไทยก็มีขาหมู <laughs> ขาหมูนะคะ อืม
ขาหมูของคุณภรรยานะครับ
จ้ะ
ลง
อืมมีขาหมูแล้วก็ม้วนอีกที
เออ ทอดกุนเชียงทอดเนี่ย
ส่วน ส่วนอาหารทิ้งตัวนี่ ปล่อยเป็นหน้าที่บ่าวหนึ่งกับแม่เนาะครับเนาะคุณแม่
แม่
คุณแม่เป็น
คุณแม่มาก
มากหลาย
อื้อหือ
อาหารวิ่งตัว
อืม
เนี่ยคุยเอาคุยออก
อืม
นกใส่เนี่ยโซเล็ก
อืม
อืม
เนี่ยเพี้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 ย
เนี่ย
เนี่ย
มึงเนี่ย
อ่ะ
โอ
อืม้
คำนี้ไง
แซ่บแซ่บ
อืม
ก็เลยว่าไปน้ำกันได้ไปน้ำกันได้
อืมนี่ได้ข่าวนึงก็กิน โลกเล็กเป็นตาแซ่บคักไหมแล้วลาบลาบลาบเป็ด
อ๋อ
เข้าเอาไปให้เราเบาอย่างหน่อยเคยเบิ่งเราคือกัน
อืม
อืมแสบหลายครับแสบหลาย
โอ้ยเมื่อคืนนี่พี่ปูอันแห้งอัน เบิ่งพี่ปูอันเพิ่นเพิ่นไล่อัน
โอ้เผ็ดเลยเด้อบานนี่สามในนะครับ อืมแสบหลายครับแสบหลาย
โอ้ยเมื่อคืนนี่พี่ปูอันแห้งอัน เบิ่งพี่ปูอันเพิ่นเพิ่นไล่อัน
โอ้เผ็ดเลยเด้อบานนี่สามในนะครับ
ไล่กุ้ง
กินหนากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันจ้ามื้อนี้
เพิ่นไล่กุ้งนะเพิ่นกินกุ้งอีหยังอะกุ้งน้ำปลาบ่หรือหยังนี่
แสบสุกเล็กแสบหลายครับ ผักแขมโอ้ยตอนนี้เผ็ดหลายล่ะ
<laughs> ลม
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ
ลมลมออกหูแล้วตอนนี้
ลมบอกหัวแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ